นี่พวกเราเป็นอะไรไปครับ นะ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับ กำลังลุ้นแชมป์ เต็มตัวนะลุ้นแชมป์เต็มตัวนะจ่าฝูง คุณไม่ลุ้นแชมป์แล้วคุณจะไปทำอะไรนะเหลืออีก15 นัดเองนะครับลุ้นแชมป์นะครับไม่ใช่แค่ รายการเดียวด้วยนะครับลุ้นแชมป์ถึง4รายการนะครับ แล้วไปดูเพจ ฟุตบอลวันนี้สินะ เราจะออกไปเยือนสโมสรผึ้งน้อยอ่ะเบรนฟอร์ดอ่ะ เบรนฟอร์ดหรือเบรนฟอร์ดนะเบรนฟอร์ดใช่ไหม โอ้โหได้ออกตัวกัน ระนาวเลยมือเป็นพลวันเลยนะครับโดยเฉพาะ เด็กหงนะโอ้โหไม่ว่าไปดูเพจไหนนะครับโอ้ ดูสถิติย้อนหลังนี่ นะ สีหน้า แววตาที่ออกเลยนะครับกังวลขมวดคิ้วกันใหญ่เลย สบายใจได้นะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับถึงแม้เมื่อเช้านี้นะเมื่อเช้านี้เราจะได้ข่าวมาแบบ แหมอลิซงเบเกอร์ก็หลังจากที่หายป่วยไข้เมื่อนัดที่แล้วไม่ได้ลงก็ ป่วยไข้ใช่ไหมหายจาก ไข้หวัดแล้วนะ <laughs> ถ้าเรื่องแบบเจ็บตอนซ้อมอีกเอา เข้าไปนะ โซโบสไลก็ยังเจ็บอยู่นะน่าจะยาวอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะครับซาร่ากลับมาแล้วนะครับแบรดลีย์กลับมาแล้ว ยังไว้ใจเกวินกาลาเฮอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับยืนยันนะครับลิเวอร์พูล3แต้มแน่นอนนะครับเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับนี่คือทีมลุ้นแชมป์นะครับแล้วจะทำคะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลกับซิตี้ไปเป็น5คะแนนนะครับ หัวค่ำ 19.30 น.เฝ้าจอรอดูนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูล3แต้มจะชนะเบรนฟอร์ดแน่นอน เดี๋ยวมาเจอกันหลังเกม นี่มันอะไร นะ